สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พบกันกับบ่าวแอ้ดอีกแล้วครับผม วันนี้บ่าวแอ้ดพามาแทงปลาไหลครับผมวันนี้มากับพี่ปาครับ พันหมดนะครับผมวันนี้ ไปมาหาปลาไหลไปต้มนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวลุ้นกันครับวันนี้ มีเตรียมให้ชมหมดนะครับผมไปครับผม
โอ้เตือน ฮะ งูดังเหรอ เป็นอย่างนี้
เอาแล้วพี่น้องพี่ปาว่าเอาแล้วว่าท่านพี่ฮันก็ว่าคักคือกันว่าท่าน พร้อมกันเลยเอาลองเบิ้งบ่ได้ตัวใหญ่เด้อ มาลุ้นกันครับผม พี่ฮันก็ว่าคักว่าท่าน พี่ฮันแม่นอยู่บ่
งานตัวครับผ้มเลย
โอ แท่งถือพร้อมกันเลยครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม มา มีบักอากบ่ จัดมา
ห้างจบจบขนาดเมื่อสาย
ครับผมลุ้นกันครับผม เดี๋ยวขึ้นมาก่อนบาทนี่
ไม่ <laughs> อาปากใส่เลยวะ เต็มหัวครับ ติดว่าแล้วตัว ทำอยู่ ตัวซ้ำหนึ่งเข็มอยู่นะ เอาไปก่อนเนาะ
เอาไปก่อนเอามาก่อนหน่อยใหญ่เก็บไปก่อน สะสมแต้มไป
กัดมือมันอาปากใส่มือคนนั้น หน้าคือดีแล้วนะครับ มันจกเลย
เอาขึ้นมาเบิ้งเอาโชว์ตัวเบิ้ง
มันถือหัวนะฮะเข็มบ่เขา
อ้าวพี่หานมาแล้วครับผม พี่หานมาแล้วแต้มแรกของพี่หานมาแล้วครับผม โอ้มาแล้ว โอ้สุดยอดสุดยอด ของแท้ครับพี่น้องของแท้ นี่ มาเดี๋ยวพี่ป๋าต่อครับผม พี่ป๋าโชว์พี่ป๋าโชว์เลยแล้ว เอางัดขึ้นมา โอ้คือดิตัวใหญ่นะครับฟังเสียง
โอ้ยจับเข็มมาได้
เอางัดขึ้นมางัดขึ้นมา อึ๊บ
นี่เข็มนี่เหรอ หลอกเข็มมาได้เอ๊ะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วว้ามาตรฐานครับผม
เต็มหัวเลย
โอ้
ผมจะเที่ยวไปใส่ตัวนั้น
มา
เอา
โยนมาเลย
น้ำเด้อระวังเข็มรถเด้อ
เดี๋ยวบอยเป็นมื้อนี้บอยเป็นลูกหาบพี่น้อง บอยแทงบ่ได้ดอกมื้อนี้ ไปสั่นตอกหลายมื้อคืนครับปวดแขนเบิดครับผม โอ้มาตรฐานครับผม โอ้พี่น้องมัน ใส่งามพี่น้องใส่งามใส่งาม โอ้ใส่ตัวนี้พัดกับพ่อกินมาเบิดครับต้นรุ่นนี้ มาสองแต้มครับผม นี่นะครับมาแล้วครับสองแต้มครับท่านผู้ชมมันเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว งานว่าเอาอีกแล้วครับผมเอาอีกแล้ว
บ่ได้อยู่เลย บ่ได้อยู่ได้ดินเนี่ย
สองตัวสามตัวหันยังผึ่งใส่ถุงไปหันนี่ครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับผม
ไป ไหลไปเลยเลย
เลี้ยงซีได้พี่น้องนี่แม่ มาแล้วครับน้องมาแล้ว
ระวังเข็ม
มาครับมา
ยืดน้ำยา เอาเด้อ
โยนเลยครับผม โอ้ เดี๋ยวครับ การหาอยู่หากินแบบอีสานบ้านเฮาครับผม หาแท่งปลาไหลนี่แหละพี่น้อง พี่น้องโอ้ โหนะ บักคักเลยพี่น้อง เห็นไหมครับพี่น้อง เตรียมที่ซีครับผม เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วมาพี่น้อง มาหลุดกันครับผม อึ๊บ ยังล่ะ
กัดมือ
กัดมือพี่น้องกัดมือ
แม่งเอ้ยอันนี้เขาก็เท่าเลยล่ะ
กัดมือพี่น้องครับปลาไหลกัดมือพี่น้อง โอ้นึกว่าเป็นยังครับ เมื่อแต่ปลาไหลกัดมือพี่น้องเอาตัวรู้มึงตัวกัดมือแต่กำตัวใหญ่นี่ครับว่า
สวยแนวเนี่ย
กัดมือครับพี่น้อง
กัดมือกูเตะ กัดตัว
เดี๋ยวตัวมาเนาะ มานะครับมาแล้ว อึบอึบ หลุดกันพี่น้องโอ้ฝุ่นอากเลยพี่น้อง แหมไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โอ้มาตรฐานครับ
กัดมือกันเว้ย
บ่อยบ่ไหวนั่นนี่
ยกลงไปขวางหูนางไงแล้วจะตกใจ
โอ้ จัดไปครับพี่น้องจัดไป แม่พี่น้อง รุ่นนี้ได้สองตัวตัวที่สองครับรุ่นใหญ่พี่น้อง เต็มที่หาหน่อยเนาะแม่พี่น้องคากิลิ เทียบ2 นิ้วพี่น้องเนาะ2 นิ้วบ่แอดครับผมแม่ถอ2 นิ้วเลยพี่น้องรุ่นนี้ก็ น่าจะได้อยู่ประมาณ6 ขีดได้ป่ะนี่ ได้อีกเนาะ6-7 ขีดเนาะ จัดไปครับผม
ชิบ
อุ่น วาย
ตัวนี้ละไป
มันครับผมไปครับรุ่นกันอีกครับผม อย่ามันกัดมือได้เหรอ
ถึงตัวหัวเลย
เอา ยันเอามาโชว์ด้วย
ฝูงน้ำหมูท่านเลยหัวเลย
ถือหัวอีกแล้ว
ปักนี่เอา
เอา
แล้ว
อึ๊บมา เอ้ยมาตรฐานครับผม
ดูดีครับเนี่ย
มาตรฐานมาตรฐานมา
วันตัวน้อยๆก็แม่นเด้อตัว
โอ้พี่น้อง พี่ บอก ตะบอกอากเลยพี่น้อง เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วมาเบิ่งกันครับผม มาที่ได้บ่เตรียมที่เกียรติเนี่ย
เป็นเบิดเลย
มาออกมา
หมดเลย
ดันปดๆเลยพี่น้อง มาแล้วครับพี่น้อง อย่างแล้วครับโยนเลยครับ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว นี่ครับผมแต้มที่เกียรติครับผม ไปขออนุญาตเก็บพี่น้อง ตึบอีกแล้วพี่น้องแต้มที่8ครับผม เหมือนเอาขึ้นจากลุ่มนี้ครับผม บ่แอดก็เพิ่งเอาใส่ถุงมาพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวกัน
นาทีละแต้มเลยนี่ครับแบบนี้ครับ
จับนี่ไปนะ
อ่ะ โอ้เดี๋ยวจับเหลี่ยมพี่น้องมื้อนี้ อันนี้เป็นลูกหาบแล้วครับมื้อนี้บ่แอด
โอ้เป็นแบบ อันนี้อยู่เลยนี่
เอาไปนี่ถอดไปนี่
ถอดเลย
เดี๋ยวนั้นจะเครื่องถอดเด้อ ดึงมาบ่ถ้าดึงมาค่อยถอดแหลมนั่น
ถอดแล้วนั่น
ตึบปนี้อยู่นี่
ถอดแหลมนั่นถึงตัวเดียวกัน
อ่ะมา มาตรฐานน้องมาตรฐาน มาอีกแล้วครับผม นี่ครับผม โอ้มันครับพี่น้องไปครับผมลุ้นกันยากๆครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง
ตื่นสายตื่นขว
ไปครับผม
บ่
มาหามว่า
นี่อยู่ทางมือซ้ายนี่
เหลี่ยมไหลเลยครับพี่น้อง
นี่
ผ้าแลนแหลมแลนเลยพี่น้อง
ไปพุ่น
แหลมแลนเลยว่าท่าน มาลุ้นกันครับผม เหลี่ยมแลนติดตัวใหญ่ปานใด
มันไม่เนี่ย
อย่างเนาะ เสียม
แกนครับ
นี่ครับ
ถึงว่าอีกแล้ว เห็นแล้ว
มาครับขึ้นมา
มันถอยกันเลย ถือถอยหยางเลย
เหลือมหูนี่เลยแหละ
พุ่นเลย
อากเร็วท่านแหลมเลียนเร็วท่าน
มันจะกัดไม่กิน
มา เอาอย่างนั้นโชว์กันมาเมืองนี่ขึ้นมา
นี่แหละ มันจะใส่
เหลือมไหลแลนถอยอากยางเลย
กำล่าว่าท่านพี่น้อง
บ่กล้าจับเด้อนี่หัว
คมลงหรือคมลง
กัดมือบ่
จะกัดมือล่ะ
ลุ้นกันลุ้นน้ำกันครับพี่น้อง มา
คมลงกับอะไร
ปลาว่าแหลมผ้าไหลแลนเลยว่าท่าน
นะ
โอ้เป็นตัวใหญ่แท้เนาะ ที่รุ่น โอ้มาฐานอยู่มาฐานอยู่ นี่ครับรุ่นแหลมแลนพี่น้องโอ้มาฐานครับผม
เป็นหนู
นี่ครับผม
ถอยยางเลย
นี่ครับผมเต็มที่เก่าครับผม ไปพี่น้องลุ้นกันในบีพี่น้อง เพื่อนถึงนาทีพี่น้องเอาขึ้นมาหันนี่เอาอีกแล้ว ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นเต็มที่10นะพี่น้อง
แต่ว่าถอดกระเป๋าเลย
เรื่องข้าวจี
ถอดกระเป๋าทั้งนี้เลย
โอ้ตัวนี้ใส่โล่พี่น้อง โอ้บักคักพี่น้องนี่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 
ขีดแปดขีด
รุ่นนี้8 ขีดพี่น้องนี่ครับ8 ขีดครับผมรุ่นนี้ นี่ครับอีก2 ขีดสี่พ่อโล่พี่น้อง อึบอีกแล้วพี่น้องเอามามามา
เอา
เตรียมที่10ครับเตรียมที่10จัดไปนาน ใส่8 ขีดอีกแล้วพี่น้องนี่ เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้วยังล่ะกัดมืออีกแล้วพี่น้องกัดมือ รุ่น8 ขีดอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ย
รุ่น8 ขีดพี่น้องมาอีกแล้วรุ่น8 ขีด เห็นนอนหางครับผมเกี่ยวกับน้ำแหลมเลยพี่น้องรุ่น8 ขีดพี่น้อง
เยอะ
ไป
โอ้ได้เหรอ เยอะวันยางก็ได้
เต็มที่11พี่น้องโอ้ยยังไม่ทันได้เอา ใส่ถุงเลยพี่น้อง นี่ครับผม กองนี่4 ตัวพี่น้อง ยังไม่ทันได้ใส่ถุงเลยพี่น้องนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ยัดมาใส่ถุงกันพี่น้องครับ นี่พี่น้องผม โอ้โหพี่น้อง มัน3-4 โลแล้วพี่น้องครับผม แบดขออนุญาตเอาใส่กันนะครับผม เอาอีกแล้วบอยอาจยังไม่ทันใส่ถุงทันเลี้ยวอยู่พี่น้อง มาแต้มที่12ครับผม
โอ้ย ร้อนแท้เลย
บักคักเลยเพื่อท่านพี่น้อง เตรียมที่12นะครับผม ลุ้นกันเรื่องยากครับพี่น้องมื้อนี้
เอา
อึ๊บ
ขอกินขอเรียนหน่อย มันดูหัวพี่จะกลัวได้ดิโยน
เอาโยนมาโยนมา
แค่นี้
ทำมายันกัดมือว่าสั่น
มันห้อยไว้เลย
โอ้บักอากอีกแล้วครับผมบักอากอีกแล้ว
เอาเด้อ
มาเลยครับมาเลย นี่มาตรฐานพี่น้องมาตรฐาน พี่น้อง เอาอีกแล้วนะครับ มันหมานครับผม อึบอีกแล้วพี่น้องอึบอีกแล้ว แต้มที่13พี่น้อง มาครับผมชมกันแบบใกล้ๆพี่น้อง ชิดขอบสนามเลยครับพี่น้องมา
โอ้ยถอยวะ หิน มือข่อยจุก
แต้มที่13ครับพี่น้อง
โอ้ยขาด
ขาดว่าท่านพี่น้องขาดขาดขาด
หินครับโทษ
แทงหาไหมครับพี่น้องแทงหาไหม มาครับลุ้นกันครับผม สองเหลี่ยมเลยพี่น้องติดถึงสองเลยพี่น้อง แต่เหลี่ยมนี้สงสัยครับแต่เหลี่ยมนั้นแมนแท้พี่น้องมา รอเบิ่งครับผม แมนบ่ปลา ลองเบิ่ง เบิ่งเหลี่ยมนี้กันครับผม โอ้แมนทั้งสองเลยพี่น้อง เอา
ตัวใหญ่
รุ่น8ขีดไปท่านพี่น้อง มาตรฐานมาตรฐาน
เบิดลูกแม่เนี่ย
มา โอ้รุ่น8ขีดพี่น้องเนี่ยไปแล้ว นี่ครับ แต้มที่14มาอีกแล้วนี่ครับ เลี้ยงสองเลยพี่น้องพร้อมกันครับปึ๊บพร้อมกันเลยพี่น้อง แต้มที่15ครับผม โอ้มันพี่น้อง ซานี่15แต้มแล้วพี่น้องเอ้ยหมานคักพี่น้องไปครับลุ้นกันบีครับพี่น้อง มาครับพี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องบักอากพี่น้องมุดจกแล้วพี่น้อง มาเอาขึ้นมาเบิ้งครับผม บักอากเจ้าของหูหลุมเขียนพี่น้องมาเบิ้งครับ ฮึบใส่ใส่ แม่พี่น้องใส่โลพี่น้องใส่โล
ผลงานห้อย
โอ้
เอา
โชกชนครับตัวนี้ มาย้อนมาครับ
เข็มสองเข็ม
โอ้โหพี่น้องมาตรฐาน พี่น้องพูน นี่กำหุ่มพอดีพี่น้อง บักอากบักอากพี่น้อง นี่ครับผม ตัวนี้ใหญ่ก็มูพี่น้องพูน โอ้สุดยอดครับพี่น้องกับการ แทงปลาไหลมือนี้ครับครับผม นะครับแหวะพามาเบิ้งครับผม นี่ครับ ถุงกระเทียวนี่ปั๊บนี่ก็อยู่มัน เกือบ4-5 โลพี่น้องหาโลได้ นี่นะครับผมพูนโอ้ยหมานครับพี่น้อง จะใส่ไงพี่น้อง ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปด้วยครับผม สำหรับเอ็มพีนี่ก็ขอลาพี่น้องไปเบิ่งกันกี่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะไปครับผมสวัสดีครับ